สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันในเช้าวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาพ้อกันกับแนวทางฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยมื้อวันที่ยี่สิบมื้อนี้ก็สิมีวิ่งรูดไปให้คือเก่าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้าทั้งสามน้อยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังใดโชคดีโชคหมานกับทางช่องแม่น้อยพารวยบอแม่น้อยพารวยให้วิ่งรูดไว้อยู่ที่สี่กับศูนย์นี่เนาะค่ะฮานอยเฉพาะจิตก็ออกหกสี่เนาะค่ะก็เข่าเนาะค่ะ เข่าทางช่องเฮาให้ไว้สี่หกเฉพาะจิตก็ออกหกสี่ก็เข่าวิ่งรูดสี่เนาะค่ะ มาพิเศษก็มาเข่าหนึ่งสี่ตรงๆเนาะค่ะ พิเศษมาเข่าหนึ่งสี่ตรงๆแล้วมาปกติก็มาเข่าสามสี่ตรงๆอีกเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมก็คือสิเห็นเนาะค่ะ ว่าฮานอยของแอดเข้าตรงๆทั้งสามน้อยเลยเนาะค่ะ ตั้งแต่เฉพาะจิตมาจนฮอดพิเศษมาปกติเนาะค่ะ วี ไอ พี จังค่อยบ่เข้าเมื่อนี้ก็มาเบิงมาตามกันต่อเนาะค่ะ แอดก็ให้วิ่งรูดเอาไว้สองตัวคือเก่าเนาะค่ะ วิ่งรูดเอาไว้สองตัวจับคู่ก็มีอยู่สามจับคู่ก็มีอยู่เก้าคู่เก้าหางเก้าคู่เก้าหางกับสี่น้อยนี่ก็ถือว่าบ่หลายดีค่ะสี่น้อยเนาะค่ะ ตั้งแต่เฉพาะจิตจนฮอด วี ไอ พี สี่น้อยเฮาให้ไว้เก้าคู่เนาะค่ะเก้าคู่ถ้าเข่านี่ก็เข่าทั้งสามน้อยเลยเนาะค่ะ วิ่งรูดแอดก็ให้ไว้หกกับห้ามือนี่วิ่งรูดหกกับห้าจับคู่ก็มีศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกสามห้าสามหกกับหกห้านี่เนาะค่ะสามโทษค่ะสองตัวก็มีอยู่เก้าคู่เก้าหางเนาะค่ะ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งก็สิเห็นเนาะค่ะว่า ฮานอยของเฮา เข้า ทุกมื้อเนาะค่ะ เข้าทุกมื้อ ถ้าบ่มัก แอดจับคู่ให้ก็เอา เลขรูดของเฮานี่ไปรูดเอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิ เข้าตลอดทุกมื้อเลยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็ให้วิ่งรูดเอาไว้อยู่ที่หกกับห้า ถ้า เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบก็ จัดเด้อค่ะ ขัดกับผ่าน ทั้งช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ แอดก็เป็นสื่อกลางให้สำหรับผู้ที่มักที่ชอบ ต่างประเทศเนาะค่ะ เป็นสื่อกลางให้สำหรับผู้ที่มักที่ชอบฮานอยเนาะค่ะ คันบ่มักตัวเลขแนวทางของแอดก็เอาเลขวิ่งรูดไปเบิ่งใส่กันกับของอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ เลขของแอดมันก็สิหลายตัวแน่เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรคำนวณบ่แม่นเลข ฝันบ่แม่นเลข ขออยู่นำภูมิเนาะค่ะมันเป็นเลขคำนวณมันก็หลายตัวแน่ หลายตัวแต่ก็ว่ามันก็ชั่วเนาะค่ะ หลายตัวชั่ว มันก็ ถือว่า ยังดีก็เฮาไปซื้อลอยๆเนาะค่ะ ดีก็เฮาไปซื้อลอยๆ มันก็ได้ทุกเมื่อ เฮาถือ สับ พิเศษแล้วเฮาก็บ่ต้องไปตามอีกเนาะค่ะได้มื้อละเล็กมื้อละน้อยดีกว่าเฮาบ่ได้ แนวทางของเฮา นี่ล่ะค่ะ วันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวิ่งรูดหกกับห้า สองตัวกะ ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกสามห้าสามหก หกห้านี่เนาะค่ะ มักชอบกัจัดเด้อค่ะ ขัดกับพาน ทั้งช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถืกกับบ่ว่ากัน ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้สุขโขสุขขังสตังมีใส่ บ่อืดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยากสุขคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ